ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับวันนี้ขอท่านหลายโปรดตั้งใจศึกษาในด้านอนาปานุสติกรรมฐานสำหรับท่านที่ตึวษามหาสติปัฏฐานาสูตรมาแล้วเ็้อมาฟังตรงนี้คงจะแปลกใจ ว่าทำไมในมหาสติปัฏฐานสูตรพระพุทธเจ้าจึงเอาอนาปานุสติกรรมฐานมาขึ้นหน้าแต่สําหรับในด้านอนุสตินี้กลับเอาอนาปานุสติมาไว้ท้ายทั้งนี้ความมุ่งหมายจะเป็นยังไงก็ช่างความจริงก็ไม่ใช่เรื่องที่เราจะคิดจะคิดไปก็ไร้ประโยชน์ เพราะว่าถ้าคิดแล้วมันคิดถูกแล้วคิดผิดก็ไม่มีอะไรจะดีขึ้นมาส่วนนียจะดีหรือไม่ดีนั่นก็คือว่าจิตของท่านมีสมาธิหรือเปล่าปัญญาของท่านสามารถทำลายกิเลสให้เป็นสมชีตประหานหรือเปล่าความสำคัญอยู่ตรงนี้อย่าไปนั่งมีผ้าวิจารณ์อย่าไปนั่งวิวจ,งวจัยว่าทําไมพระพุทธเจ้าจึงไม่เรียงไว้เหมือนกัน แล้วทำไมจึงต้องว่าอย่างนั้นทำไมจึงต้เป็นอย่างนี้ศัพท์นั้นเป็นอย่างนั้นศัพ์นี้เป็นอย่างนี้คนประเภทนี้ท่านเรียกว่าพระพระบคุคคลหรือว่าเป็นคนที่หาความเจริญอะไรไม่ได้หรือว่าเป็นโมฆะบุรุษเป็นบุรุษหรือเป็นสตรีผู้เปล่าไร้ประโยชน์ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าการคิดแบบนั้นนเวลามันเสียไปเท่าไหร ไปนั่งมีผ้าวิจัยคนนั้นทํา,งงานนทอย่างนั้นคนนี้ทําอย่างนี้ได้กิจน้ำทำแบบนั่งกิจนี้ทําแบบนี้ทําไมพระพุทธเจ้าจึงไม่ตัดไว้ในแบบเดียวกันในที่เดียวกันแล้วก็สิ่งที่คิดอย่างนี้มันได้ประโยชน์อะไรบ้างวันเวลาร่วงไปล่วงไป,วงไปความตายมันคืบใกล้เข้ามาทุกทีทุกทีทําไมจะไม่คิด ไปนั่งคิดถึเรื่องของตำรับำรตาเกินไปเวลานี้แนวนุสติเก้าประการมีอะไรไประจำใจได้บ้างและอารมณ์ใจของเรารักะนิพันธ์เป็นเป็นอารมณ์แล้วหรือยังเราสามารถทําลายความชั่วตามที่พูดมาใน,ในอุปสมานนุสติกรรมฐานได้แล้วหรือยังถ้ายังไม่ได้ยังไม่ต้องคิดเรื่องอื่น คิดเรื่องว่าใจเรามันเร็วตรงไหนดีกว่า <c oughs> อย่าไปเพิ่มความเร็วมันการคิดอย่างนั้นมันเป็นการเพิ่มความเร็วไม่ได้ลดความเร็วแล้วก็มีอยู่มากเสียด้วยนักวีพาษรนักวิจารณ์อะไรต่ออะไรนี่มีอยู่มากอันนี้ธรรมมาไม่ได้ด่าท่านคือว่าพูดตามความเป็นจริงว่าจะเอาเวลาของจิตเนี่ยไปทําลายประโยชน์เพื่อประโยชน์อะไร มุ่งหน้าอย่างเดียวทำลายความชั่วส่งความดีเป็นอันดับแรกแล้วก็พยายามสร้างความดีระดับสูงสุดจนกระทั่งติดจิตไม่ติดอยู่ในกายของเราจิตไม่ติดอยู่ในกายของคนอื่นจิตไม่ติดอยู่ในกายไม่สัพพวัตถุทั้งหลายในโลกทั้งหมดตามคําแนะนําขององค์สมเด็จพระบรมสุคตที่วัดดับดับโลก,กีวิสัยเสียทั้งหมด เชื้อแห่งโลกีนิดเดียวไม่ติดอยู่ในใจอารมณ์ใจมันก็เป็นสุขตอนนี้แหละท่านจะรู้เองว่าพระพุทธเจ้าทำไมจึงเรียงอย่างนั้นทำไมทำแบบนี้อย่าเพราะในกรรมาฐาน40สบนี้เป็นความรู้ทั้งสี่ระดับคือเป็นความผลที่เพิ่งได้มาก็ได้แก่สุขาวิปัสสโกเตวิโชชระพิญโยปฏิสัมวิทัปปโต อารมณ์ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนไว้เพื่อส่งอารมณ์ฌานสมาบัติจึงมีมากสำหรับในมหาปฏิปทานนั้นทรงอจิตอารมณ์ที่ทรงฌานสมาบัติจริงๆมีอันเดียวได้แก่อนาปานุสติกรรมฐานนอกนั่นเป็นอารมณ์คิดนี่สำหรับในกรรมฐาน40นี่องค์สมเด็จพระธรรมสามิตรสอนไว้ครบ นิดว่าตอนนี้ว่ากระทงอนาปานุสติกรรมฐานม่แก้เรื่องของท่านน่ะมันเสียเวลาชาวบ้านเขาคนที่ไม่ไดีเรื่องและคนแก้ก็ไปแก้ในสิ่งที่ไม่เป็นเรื่องไอ้คนแก่ก็เลยกลายเป็นคนที่ไม่เป็นเรื่องไปด้วย <c oughs> แต่จะไม่พูดไว้บ้างก็รู้สึกว่าสงสารท่าน ชอบวิจัยสับเล็กชอบวิจัยสับน้อยอะไรต่ออะไรเนี่ยเวลาหนึ่งวินาทีที่มันผ่านไปชีวิตมันก็สิ้นไปด้วยทําไมจึงไม่คิดคิดทําจิตให้มันบริสุทธิ์มีอารมณ์สบายไม่ดีกว่าหรือถ้าเราอยู่แล้วก็อยู่อย่างคนที่มีความสุขมีอารมณ์สบายแต่เราอย่าตายตายก็อย่างคนมีความสุขมีอารมณ์สบายอย่างนี้ดีกว่าไหม <c oughs> ตอนนี้ก็มาพูดกันต่อไป ว่านาปานุสติกรรมฐานได้แก่การกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกเวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเขา้าเวลาให้ใจออกรู้อยู่ให้ใจออกกรรมฐานกองนี้องค์สมเด็จพระจินสีแนะนำว่าเป็นการทำลายโมหะจริตนวิตกจริตสำหรับกรรมฐานหกกองในนุสติ คือได้แก่พุทธานุสติธรรมานุสติสังขานุสติศีลานุสติเทวตาอาจารานุสติเทวตานุสติเป็นกรรมฐานสนับสนุนศรัทธาจริตคือบุคคลที่มีศรัทธาสำหรับอนาปานุสติเป็นกรรมฐานทำลายอารมณ์ฟุง้งซ่านว่ากันง,ง่ายๆคือวิตกกโมหะ ถ้าชอบคิดสําหรับมรณานุสติกรรมฐานกับอุปสมานุสติกรมมฐานเป็นกรมมฐานส่งเสริมกําลังจิตคนของที่มีความฉลาดได้แก่พุททานุสติเหลือนอกจากนั้นเป็นอะไรก็ช่างเหลือแล้วไม่เหลือน่ะเขเหลืออยู่นิดนึงมรณานุสติอุปสมานุสติกรรมฐานสมเด็จการ สำับสนุนพุทธะพุทธจริตนี่หรืออะไรอันหนึ่งเนาะสำหรับกายกตานุสติไปโคกับอสุปกรรมฐานเป็นพระกรรมฐานทำลายราคะจริตเข้าใจไว้ด้วยนะมาอนาปานุสติกรรมฐานนี่ทำลายความคิดพลนันเขาปฏิบัติกันยังไงอนาปานุสติกรรมฐานนี่มีอานิสงส์มาก ถ้าหากว่าท่านปฏิบัติได้ดีจริงๆขณะที่จะตายท้าว่าท่านทรงฌานสี่เป็นอารมณ์ท่านสามารถจะรู้เวลาตายของท่านอาการตายท่านจะตายด้วยอาการอย่างไรเนี่ตายเวลาเท่าไรท่านรู้เมื่อรู้แล้วก็เกิดความสบายใจจะไปไหนมาไหนก็ได้จะนอนปิดประตูไม่ปิดหน้าต่างอะไรก็ได้ทั้งหมด ถ้าพูดกันถึงเรื่องความตายอย่างเดียวยังไงยังไงเราก็ตายจังหวะนั้นแน่มารู้รู้เวลาการตายของเราแน่นอนเราจะได้รีบรุดตั้งใจปฏิบัติความดีให้มันถึงที่สุดก่อนที่มันจะตายดีไหมจะนั้นคนได้อยากชอบถามหมอดูว่าจะตายเมื่อไรจะทรงชีวิตอยู่เมื่อไร ก็เลิกถามกันทัทีเวลานี้เรื่องหมอดูใครอยาให้มาดูอะไรไม่ดูทั้งหมดเลิกแล้วเลิกเป็นคี้ข่าชาวบ้านแต่ว่าถ้าเป็นผู้สนับสนุนชาวบ้านเอาถ้าเป็นขี้์ค่าชาวบ้านเนี่ไม่เอาสนับสนุนให้สร้างความดีและความชั่วอันนี้เอาเป็นคี้์ค่ารับใช้ดูนั่นดูนี่ดูโน่นก็ไม่ได้เกิดเห็นประโยชน์อะไร จะถือว่าเป็นการสร้างศรัทธาก็เปล่าพวกที่ดูเนี่ยถ้าไม่ร้อนไม่มาถ้าร้อนมีทุก,กาาข์แล้วก็มาเขาไม่มีทุกข์ก็หายหน้าไม่เคยมาช่วยอะไรเลยเวลาป่วยไข้ไม่สบายก็ไม่เคยเห็นหน้าดีไม่ดีกําลังป่วยนะั่นแหละแกก็มานั่งใช้สิอีกเป็นอัน่าเลิกกันสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์สําหรับอนาปานสติกรรมฐานในมาหาปฏิปฐานนสูตรกับ ในกรรมฐานสี่สิบมีวิธีปฏิบัติต่างกันเพราะว่าในมหาปฏิปัานนาสูตร <c oughs> เป็นเป็นกรรมฐานสอนเพื่อสุขาวิปัสสโกจึงได้ใช้อารมณ์ไม่หนักใช้อารมณ์พอเบาๆให้จิตโซสมาธิไปได้เล็กน้อยควบคู่ไปกับการพิจารณากรมารมฐานฐานอย่างอื่น แล้วก็ควบคู่ไปกับการพิจารณาวิปัสสนาญาณเจนว่าพระพุทธเจ้าสอนไม่หมดแต่ได้ข้อในกรรมหาปฏิปทานนสูตรมีวิปัสสนาครบครบแต่ว่าในกรรมฐาน40สอนสมถะไว้เต็มอัตราทุกจุดนี่วิธีปฏิบัติที่แตกต่างกันก็คือในมหาปฏิปทานนสูตร และให้รู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกเวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้าเวลาให้ใจออกรู้อยู่ให้ใจออกให้ใจเข้ายาวหรือสั้นให้ใจออกยาวหรือสั้นก็รู้มาในกรรมาฐานสี่สิบการกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกให้กำหนดเป็นสามฐานฐานที่หนึ่งเวลาให้ใจเข้าลมกระทบจมูกฐานที่สอง ลมกระทบหน้าอกฐานที่สามลมกระทบกระทบศูนย์เหนือสะดือนิดหน่อยเวลาให้ใจออกลมกระทบศูนย์เหนือสะดือกระทบหน้าอกกระทบจม ok. ูกถ้าคนริมพิปากเชิดจะรู้สึกกระทบริมพิปากด้วยนี่เป็นการกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าใ,ใจออกในกรรมาฐานสี่สิบจะต้องทรงตามนี้ <c oughs> ถากว่าท่านจะถามว่าถ้าทรงตามนี้ดียังไงต้องพูดกันนิดหนึ่งก่อนหน้านั้นก่อนจะตอบว่าการรู้ลมเข้าลมออกต้องปล่อยลมให้ใจเป็นไปตามธรรมดาอย่าบังคับลมให้ใจให้มันแรงจะได้รู้อันนี้ใช้ไม่ได้บังคับลมให้ใจให้มันเบาก็ไม่ได้บังคับลมให้ใจให้มันสั้นมันยาวก็ไม่ได้ไม่ถูกทั้งหมดทำแล้วไม่มีผล ต้องปล่อยลมให้ใจไปตามปกติให้ใจตามธรรมดาแต่อาจิตตามรู้เพื่อเป็นการทรงสติสัมปชัญญะนี่ถ้าการรู้นี่ถ้ารู้เป็นอันดับแรกก็จะเพิ่งรู้ทั้งสามฐานถ้ารู้สามฐานเลย <c oughs> ได้เลยเลยก็ดี <c oughs> แต่ความจริงแล้วอันดับแรกไม่ควรจะรู้ทั้งสามฐานถ้าจิตกำลังอ่อน รู้ฐานเดียวคือลมกระทบจมูกเวลาเข้ากระทบจมูกเวลาออกกระทบจมูกหรือกระทบริมที่ปากไม่ต้องภาวนารู้อยู่อย่างนี้โดยเฉพาะถ้ารู้ได้อย่างนี้โดยเฉพาะขณะที่กําหนดทำจิตเพื่อจะทรงอารมณ์ตามนี้รู้อยู่ได้ตลอดเวลาท่านเรียกว่าคณิกาสมาธิ <c oughs> แบบนี้วัดใจได้ไง่าย แปลว่าท่านยังมีสมาธิเล็กน้อยแต่หากว่าถ้ารู้ถึงฐานที่สองคือลมกระทบหน้าอกด้วยกระทบจมูกและริมที่ปากด้วยอย่างนี้ท่านเรียกว่าอุปจาระสมาธิถ้ารู้ถึงสามฐานก็เรียกว่าอารมณ์จิตเวลานั้นของท่านขึ้นเข้าถึงปฐมฌานเ <c oughs> สําำหรับอนาปานุสติกรรมฐานนี้ องค์สมเด็ดจพปะญนาสีทรงตัดว่าเป็นกรรมฐานที่ทรงได้ทถึงชานสี่เอาแค่ชานสี่ก็แล้วกันชานห้าไม่ต้องพูดกันอาการมันก็เหมือนกันมันก็ไปตายด้านกันแค่ชานสี่ไอการจะแยกเป็นชันห้าไปตัดต้นนิดเพิ่มนี่หน่อยอะไรไม่มีความหมาย <c oughs> ไอของมันก็มีห้าฐานไมนกันสําหรับชาญนตน้นแต่ก็ไปย่อโน่นเพิ่มนี่ นี่เกินพอดีไปทําให้จุกจิกคนปฏิบัติลําบากในการเจริญอาณาปานุสติกบมรรมฐานจะใช้เวลานานเท่าไหร่ขอเตือนท่านไว้ว่าอย่าจงอย่าทรมานร่างกายให้มันเป็นอัตกิรมัานุโยกอันดับแรกจิตเราชอบฟุ้งซ่านเราจะมาบังคับมันใหม่ๆจะใช้เวลาให้นานมันจะไม่สมควร เหมือนกับจับลิงมหัดให้เข้าแถวทหารบอกแถวตรงมันจะตรงได้สักครึ่งวินาทีมันก็แสนยากนี่เวลาที่เขจับลิงมหัดละครเขาสามารถจะบังคับให้ลิงทำอะไรได้ตามคำสั่งเขาไม่ได้ใช้เวลานาทีสองนาทีวันสองวันต้องใช้ความพยายามและมีความฉลาดในการฝึกรู้ลีลาของลิงชั้นใด การฝึกกําลังใจของเราก็เหมือนกันก็ต้องรู้ลีลาเหมือนกันก็ต้องมีความฉลาดต้องใช้ความพยายามต้องใช้เวลา <c oughs> ถ้าเราฉลาดมากแล้วก็ใช้เวลาน้อยเราฉลาดน้อยก็ใช้เวลามากหน่อยถ้าไม่ฉลาดเลยเลยไม่ได้อะไรสักอย่างนี่คนที่ฉลาดมากคือใครก็ต้องยกให้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราก็ปฏิบัติตามคําสั่งขององค์คนที่ฉลาดมากท่านที่ฉลาดมากคือพระพุทธเจ้าท่านแนะนำว้ายังไงท่านบอกว่าการฝึกจิตในอนาปานุสติกรรมฐานมีสภาพมันฝึกม้าตัวพยศม้าที่พยศเนี่ยถ้ามันมีอารมณ์ดีมันก็ตามใจเราเพราะกำลังมันดีมันมีความแข็งแรง จิตใจมันด้านจิตใจมันดื้อเวลาที่มันไม่ต้องการจะตามใจเราึ้นมามันพยศเสีจจุหะทั้งเราบังคับมันไม่ได้สําหรับกําลังการฝึกอารมณ์นาปานุสติกรรมฐานก็เหมือนกันมันจะมีอารมณ์ไม่สม่ําเสมอกันแต่ละวันวันหนึ่งวันหนึ่งวันนี้บางทีตอนเช้าดีตอนบ่ายไม่เป็นเรื่องบางทีตอนกลางวันดีกลางคืนไม่ดีความ บางทีกลางวันไม่เป็นเรื่องแต่กลาคืนแนบสนิทเอาแน่ไม่ได้เหมือนกันมันก็สุดแล้วแต่ความฉลาดหรือว่าสุดแล้วต่การอารมณ์การการตั้งอารมณ์ของจิตและโดยเฉพาะอย่างยิ่งสมาธิในด้านฌานโลก,กีต้องเรื่องด้วยกายด้วยถ้าร่างกายเป็นอะไรนิดเดียวอารมณ์มันจะเปลี่ยนแปลงทันทีหรือว่าการตั้งใจเกินไปว่าวันนี้จะให้ดีกว่าเมื่อวานวันนั้นไม่ได้อะไรเลย เพราะว่าเป็นอุตจักรมณมสั้นในนิวรณ์ตอนที่อธิบายนี้ไม่ได้นาเอานิวรณ์รืออะไรมาพูดเลยก็เพราะว่าการสอนนิวรณ์มีอยู่แล้วไม่ต้องนํามาพูดเราไม่พูดถึงเลยก็ได้ถ้าเอาจริงมาซี่อย่างไม่ยอมแพ้มาซี่อย่างหนึ่งว่าเวลานี้เราต้องการรู้ลมหายใจเข้าห้ใจ,ใใจออกในสามฐานถ้าทําไม่ได้ก็ให้มันตายไปเลย ถือกำลังใจขององค์สมเด็จพระจอมไตรวันบรรุอภิเศษสมมาสัมโพธิญาณอันนี้ที่งไม่ได้ <c oughs> ถ้านักปฏิบัติกระมาฐานยังบอกว่ากลัวตายหวาดโน่นหวาดนี่เลิกดีกว่าไม่ได้ดูถูกดูหมิ่นท่านหรอกแต่เขนยังกลัวอยู่แบบนั้นก็ไปทํามันทําไมมันไม่ได้อะไรแล้วผู้ดีกลัวตายประเภทนี้เนี่ยขอโทษเถอะอย่ามาหาเลยนะ ถ้าท่านมหาตามาตามาจะสั่งให้ไปผูกคอตายนะเพราะขืนกลัวความดีจะอยู่ไปทําไมมันไม่มีประโยชน์อยู่ไปมันก็ไม่มีอะไรจะดีขึ้นถ้ารีบตายสัตยะนี้มนทีบาปมันจะน้อยลงจะตกนรกน้อยแบบลงไปหน่อยนี่พูดแล้วไอ้คนพูดจะบาปหรือเปล่ากมน บาปก็บาปไปรำคาญคนพวกนี้จะทําทความดีแต่ว่ากลัวดีกันอย่างนั้นน่ะกลัวจะตายบ้างเห็นภาพโยน,นเห็นภาพอย่างนี้กลัวในวิธีฝึกที่ดีพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคืือว่าถ้าวันไหนอารมณ์ใจดีก็ทรงอารมณ์อยู่ได้ถ้าอารมณ์ใจมันไม่ดีจริงๆอย่าไปตั้งเวลาให้มันเสียเวลารักษาสัจจะแต่ว่าใจไม่เป็นสมาธิ ก็ไม่ได้เกิดประโยชน์เขาเรีว่าสัจจาขาดทุนไม่ได้มีประโยชน์อะไรเป็นอันบารวบรวมกําลังใจเข้าไว้ว่าจะส่งความดีถ้ามันท่งไม่ได้จิตใจมันพร่านจริงๆมันก็มาพยศควบคุมไม่ไหวมีอยู่สมรรถการลท่านบอกเลิกเสียไปดูโทรทัศน์ไปฟังวิทยุไปนั่งคุยทำอะไรก็ตามให้ใจมันสบาย แล้วกลับมาว่ามันใหม่ถ้ายังมันก็ไม่เอาอยู่ก็เปลี่ยนวิธีการใหม่พอเริ่มกำหนดจับลมไม่ใจเขาออกจิตพร่านทรงตัวไม่อยู่ปล่อยมันเลยมันอยากจะคิดอะไรเชิญคิดไปแล้วก็ทำจิตใจไว้เสมอว่าเราจะจับมันใช้เมื่อมันสิ่งกำลังไม่ก็มาพยศ แต่บอกว่าม้าตัวพยศเนี่ยบังคับมันไม่ได้ในเมื่อบังคับมันไม่ได้จริง,รงๆแล้วก็ปล่อยให้มันวิ่งไปกอดคอมันไว้มือถือแสแต่ไม่ตีวิ่งไปวิ่งไปเต็มที่มันเหนื่อยอ่อนที่สุดตัวนี้แล้วก็ดึงเข้าเส้นทางจับมาฝึกมันซิ่งกําลังแล้วมันก็ยอมเราข้อนี้มีประมาณชั้นใดจิตใจของเราก็ไม่กันถ้าไว้ไม่อยู่จริงๆก็ปล่อยคิด เนี่ยทำมาลองแล้ว <c oughs> พระทำคำสอนสอนก็องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วนี่ลองแล้วไม่ใช่ไม่ลองก็บอกกันแล้วนี่ว่ากรรมฐาน,น,านาสี่สิบก็ดีมหาปฏิปฐานนั่ศูนก็ดีผ่านมาแล้วทั้งหมดผ่านมาแล้วฝึกมาแล้วแต่ว่าไม่ได้รับรองตัวเองว่าเป็นพระอรหันต์เป็นได้มีความรู้สึกเป็นความจริงเป,เป็นการผ่านมานะ สำหรับคนที่จะเป็นผู้ได้ชายก็ดีเป็นปะสูนดาสีทาคานาคาหลังก็ดีไม่ได้รับรองตามนั้นท่านผู้รับฟังแล้วก็จำไว้ด้วยนะน้วจะไปนั่งโฆษณาว่าพระองค์นี้ผ่านกรรมาฐานสี่สิบมาแล้วผ่านมหาปฏิปฐานนาสูตรมาแล้วคงจะเป็นพระรหันต์นี่ก็ลือกันลือกันไปเถอะให้มันตกมารกเปล่าเจ้าของเขาไม่ได้รับรอง ในเมื่อเจ้าของไม่รับรองแล้วก็พวกท่านอย่าไปพยากรในเมื่อเรากลับเมื่อจิตมันกลับมาแล้วจับจุดปั๊บเดียวมันอยู่อยู่แบบเนิ่งเนี่งสนิทเป็นฌานเลยเป็นฌานนะจิตใจจะสบายมีอารมณ์ดิ่งไม่วักแวกไม่ทําอะไรทั้งหมดนี่แนวทางขององค์สมเด็จพระบรมรสุีคตนี่ดีแบบนี้เวลาฝึกแล้วก็จำไว้ก็แล้วกัน ในบริการหนึ่งนิมิตของอนาปาโนสติกรรมฐานได้วความจริงนิมิตนี่เกือบไม่ได้บอกกันมาเลยแต่ไม่เป็นไรจะไปสนใจกัรน,นิมิตก็มีสีขาว,ส,ขาวสีเขียวสีแดงสีดำอะไรก็ตามที่มาพูดกันอยู่บ่อยๆว่าสีอย่างนี้มันปลายกฎมันเป็นกนสินหรือเปล่าควรจะรู้ตัวว่าเวลาที่เราทำนี่เราไม่ได้ทำกสิน เราจริญในอนาปานรสติกรรมฐานแล้วก็สินมันจะมาอย่างไงภาพเกิดสินนี่เขาต้องตั้งภาพไว้ไม่ใช่อารมณ์ลอยมาภาพที่ลอยมานี่ไม่จะภาพเกิดสินนี่มาเกิดแสงสีต่างๆปรากฏขึ้นแบบนี้แล้วก็ขอท่านงหลายได้โปรดทราบว่าจงอย่าถือเอารักษาอารมณ์เดิมเขาไว้นี่จุดหนึ่งนะ และราการที่สองถ้าทำไปทำไปถ้าจิตจะเข้าถึงฌานสมาบัติในบางคนบางครั้งบางท่านไม่ไม่เป็นทุกท่านบางทีพอใจเริ่มสบายบายคล้ายมีอารมณ์เคลิมแล้วก็เหมือนก็ตกวูบกระมาจากที่สงเสียวอย่างนี้ทราบว่าขณะนั้นจิตอยู่ที่กำลังสบายอยู่ติดจิตตั้งอยู่ในปฐมฌาน แต่ว่าจิตไม่สามารถจะทรงกำลังของฌานไม่ได้เลยหล่นก็เหมือนกับสภาพเราตกจากที่สูงวาบตกใจอย่างนี้เคยเป็นอาตมาก็เคยเป็นเคยเป็นมาตั้งหลายอย่างแต่ไม่บอกในที่นี้เวลามันมีนิดเดียวไม่มีความจําเป็นถ้าจิตทรงฌานจริงๆจ,จิตจะมีอารมณ์สงัดพูดซ้ํากันอีกแล้วคือไม่ ถ้าเป็นปฐมฌชานก็ไม่ไม่รำคาญในเสียงภายนอกรักษาลมหายใจเขาออกไว้ได้ดีถ้าเป็นชาณีสองอารมณ์ที่คิดกำหนดรู้ลมหายใจเขา้าใจออกตัวนึกหายไปใจมีแต่ความสุขใจมีสบายอารมณ์รมลม,ลมหายใจรู้สึกว่าเบาลงไปถ้าเป็นชาณีสามลมหายใจน้อยลงไปได้ใจสงัดได้ยินเสียงภายนอกน้อยมีอาการเคร่งเครียด เหมือนกับตัวใครถูกมัดแน่นไว้กับเสาไม่อยากจะขยับกระเยื่นจิตจะยังไม่อยากจะคลายสมาธิมาตอนนี้ไม่อยากพูดคนที่เคยพูดมากก็เลยกลายเป็นคนไม่พูดไปไม่อยากจะพูดไม่อยากจะคุยกับใครจิตจะมีความสบายตลอดวันเริ่มตั้งแต่จิตเข้าทิ้งฌานที่หนึ่งที่สองที่สามมานี่เขาด้โปรดทราบ ถ้าตอนเช้ามืดท่านรักษากำลังใจให้ดีให้ทรงอยู่ในฌานวันนั้นทั้งวันกำลังใจของท่านจะมีอารมณ์เป็นกุศลจะมีอารมณ์ไม่ทุกข์ทันอารมณ์ที่มีเป็นความทุกข์ใจจะไม่มีกับท่านมันจะมีความสุขอยู่ตลอดเวลาถ้ากำลังใจขมรรดาแตนพุทธศาสนิกนชนโดยทุนนาเข้าทั้งฌานสี่ตอนนี้จะปล่อยกดอารมณ์ให้ใจหายไป ไม่มีลมหายใจแต่ความจริงลมหายใจมีร่างกายหยุดทางการหายใจไม่ได้แต่ว่าจิตมันเป็นสงบสงัดมันตัดอารมณ์อย่างอื่นทั้งหมดเป็นเอกขตาคือมีอารมณ์เป็นหนึ่งมีอารมณ์โปร่งโปร่ง,รงสบายมีความสว่างสวัยมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์แล้วมันก็เป็นอุเบกขาเฉยจากการสัมผัสทั้งหมดนี่การแนะนำ นอนนาปานุสติกรรมฐา,านเขาองค์สมเด็จพระบ,บรมพิชิตามานก็ขอยุติไว้แต่เพียงทานี้เพราะเวลามันหมดแล้วขอบันดาท่านพุทธบริษัทยังหลายจงถืออนนาปานุสติกรรมฐา,านนี้เป็นสําคัญแยกขึ้นต้นในกรรมฐา,านแบบไหนก็ตามต้องขึ้นโดยอนนาปานุสติกรรมฐา,านเสียก่อนมิเะนนั้นอารมณ์ของท่านจะฟุง้งซ่านไม่ทรงอารมณ์ตามอธัธยาศัย ต่อนนี้ไปเขาบรรดาท่านผู้ทำบริษัททั้งหลายตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันแย่อยู่ในริยาบทไหนก็ตามนั่งก็ได้ยิงก็ได้เดินก็ได้นอนก็ได้ตามมัติยาสายจงกว่าท่านเห็นว่าเวลานั้นสมควรสำหรับท่านสวัสดี